สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของลมกันนะคะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราทราบแล้วว่า อากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แต่วันเนี้ยเราจะมาดูกันว่าอากาศเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับลมอย่างไรนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด 3 หัวข้อนะคะ ก็คือหัวข้อที่ 1 คือการเกิดลมนะคะ หัวข้อที่ 2 ชนิดของลม และหัวข้อที่ 3 คือประโยชน์และโทษของลมนะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ลองสังเกตภาพบนจอนี้ดูนะคะ ว่ามีภาพอะไรบ้างนะคะ ภาพแรกนะคะเป็นภาพของถ้ำใช่ไหมคะ ภาพที่ 2 เป็นภาพนกเพนกวินใช่ไหมคะ ภาพที่ 3 เป็นภาพที่อยู่บนภูเขาบนหุบเขานะคะ แล้วก็ภาพที่ 4 ผู้หญิงกำลังทำอะไรคะ เหมือนเล่นอะไรเอ่ย หิมะใช่ไหมคะ โดยสรุปแล้วเนี่ย ภาพเนี้ยเป็นภาพที่มีอากาศเป็นยังไง อากาศเย็นใช่ไหมคะ เป็นภาพที่มีอากาศเย็น หรือภาษาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่มีความแตกต่างจากภาพเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่สื่อให้เรารู้ว่ามันเป็นบริเวณที่มีอากาศร้อน หรือว่ามีอุณหภูมิสูงนะคะ รู้ได้ยังไงว่ามีอุณหภูมิสูง ภาพแรกเป็นภาพของทะเลทราย แม้แต่ต้นไม้ก็ไม่มีใบ ในนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่ทรายแล้วก็มีท้องฟ้าอากาศร้อนมากๆนะคะ ภาพต่อมาค่ะ เป็นภาพที่อยู่ในสภาพชุมชนใช่ไหมคะ ผู้คนเนี่ยเดินเต็มไปหมดเลย แต่ก็รับรู้ได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นบริเวณที่มีอากาศร้อนนะคะ ส่วนภาพที่ 3 สังเกตพื้นดิน พื้นดินเป็นยังไง แห้งแล้งใช่ไหม แตกเป็นแผ่นดินอีสานเลยนะคะ แตกแบบนี้เลย ก็แสดงถึงว่ามันเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ก่อนที่จะถึงเนื้อหานะคะ มีคำถามถามว่า เหตุใด อากาศในแต่ละวันจึงมีความแตกต่างกัน รู้ไหมนักเรียนทราบไหมคะ ที่อากาศในแต่ละวันมันมีความแตกต่างกัน เนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราพูดถึงอุณหภูมินะคะ ทีนี้ เรามารู้จักอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิกันก่อนนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมินะคะ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เทอร์โมมิเตอร์มีหลายรูปแบบนะคะ แล้วแต่วิธีการใช้งานนะคะ อย่างเทอร์โมมิเตอร์ภาพแรกนะคะ เป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่มันมักจะอยู่ตามบริเวณอาคารหรือสถานที่ต่างๆ อาจจะเป็นในสำนักงานหรือว่าบริเวณโรงเรียน โรงแรม พวกสถานที่ทั่วๆไปนะคะ ที่มีการวัดอุณหภูมิ ส่วนเทอร์โมมิเตอร์อันที่2 นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ารูปร่างของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ สั้นใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าเทอร์โมมิเตอร์ชนิดนี้มันเป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิของร่างกาย วัดไข้ ถ้านักเรียนเคยไปหาหมอที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลต่างๆ เวลาที่ไปนะคะ ถ้านักเรียนมีไข้ เขาก็จะหยิบอุปกรณ์ชนิดนี้มาให้นักเรียนเหน็บที่ไหน รักแร้ใช่ไหมคะเหน็บที่รักแร้ แล้วก็ดูอุณหภูมินะคะ ส่วนเทอร์โมมิเตอร์แบบที่3 แบบนี้เราจะคุ้นชินนะคะกับ การทำปฏิบัติการนะคะในห้องวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ แบบที่3 รู้จักแล้วนะคะว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมินะคะ เรียกว่าอะไร ทีนี้สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ เทอร์โมมิเตอร์ใช้งานไม่ยากค่ะ วิธีการแรกก็คือ ถ้าพวกเราต้องการที่จะใช้เทอร์โมมิเตอร์ หนูจะต้องจับเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ให้ตั้งตรงในแนวดิ่งตามภาพนี้เลยนะคะ อันถัดมาเราต้องการที่จะใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอะไร ให้นำส่วนที่เป็นกระเปาะหรือว่าส่วนที่เป็นสีดำๆในภาพนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นอันจริงๆ เทอร์โมมิเตอร์จริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณที่มีสีแดงนะคะ อยู่บริเวณด้านปลายนะคะ เราจะนำบริเวณกระเปาะตรงนี้ไป จิ้มหรือไปสัมผัสกับสิ่งของที่เราต้องการวัด เมื่อเรานำบริเวณกระเป๋อตรงนี้นะคะ ไปสัมผัสกับสิ่งที่เราต้องการวัด เราจะสังเกตเห็นเส้นสีแดงๆอันเนี้ยขึ้นหรือลง ถ้าขึ้นแสดงว่าเป็นอุณหภูมิของสิ่งที่เราต้องการวัดเนี่ยสูงนะคะ แต่ถ้าลงก็จะแสดงว่าเป็นวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำ ทีนี้จะรู้ได้ยังไง ดูจากไหนนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการวัดเนี่ยมันมีอุณหภูมิเท่าไหร่ เราก็ดูจากระดับเส้นสีแดงอะค่ะที่มันเคลื่อนที่ขึ้นหรือเคลื่อนที่ลง เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับของเหลวหรือเส้นสีแดงเนี่ยมันหยุดนิ่ง นั่นหมายความว่าให้นักเรียนอ่านค่าอุณหภูมิบริเวณที่เส้นสีแดงนะคะ หยุดนิ่งได้เลย นักเรียนก็จะได้อุณหภูมิของสิ่งของที่ต้องการวัดนะคะคำถามมาอีกแล้วนะคะ การที่อุณหภูมิของอากาศเปลี่ยนแปลงเกิดจากสาเหตุใดบ้าง นักเรียนทราบไหมคะ ลองช่วยคุณครูนึกหน่อยนะคะว่ามันมีอะไรบ้างที่ทำให้อุณหภูมิของอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์ค่ะ เนื่องจากว่าดวงอาทิตย์นะคะ มันเป็นดาวใช่ไหม ที่มีพลังงานมหาศาลนะคะ ดวงอาทิตย์ดวงเดียวสามารถที่จะให้พลังงานความร้อนนะคะ แก่สิ่งของหรือวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกของเรานะคะ ได้อย่างทั่วถึงนะคะ มันจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะของอุณหภูมิของอากาศค่ะ อันถัดมานะคะคือฝนค่ะ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะคะ เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ ก็คือลมค่ะ แล้วลมเนี่ยมันคืออะไรคะบอกไว้เลยเนาะว่าลมนะคะมันคือการที่อากาศนะคะมันเกิดการเคลื่อนที่ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าบริเวณนี้มีลมหรือไม่มีลม เรามองเห็นลมไหมคะ ไม่เห็น อากาศก็มองไม่เห็นใช่ไหม แต่เรารับรู้ได้เนื่องจากว่าเราจะสังเกตได้จากสิ่งต่างๆที่มันมีการเคลื่อนไหวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นดูภาพนี้ ภาพการ์ตูนเด็กผู้ชายคนนี้เกาะอยู่ที่ต้นไม้ใช่ไหม เสื้อผ้าปลิว โดยปกติแล้วเนี่ย เสื้อผ้ามันจะปลิวแบบนี้ไหม ไม่ปลิวเนาะ แต่ที่มันปลิวแบบในภาพก็เพราะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นคะ มันมีลมเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้สิ่งของนะคะ หรือแม้กระทั่งต้นไม้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ อุ้ยอุ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นนักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูดามานะคะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรกันขึ้นคะนักเรียน ของครูดาปลิวกระจัดกระจายเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลมนั่นเอง และนักเรียนทราบไหมคะว่า ลมคืออะไร นักเรียนคนไหนตอบครูดาได้ไหมคะ ถ้าลมคืออากาศ ในห้องนี้ก็มีอากาศนะคะนักเรียน แต่ครูดาไม่เห็นมีลมเลย นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ วันนี้อุปกรณ์ของครูดาคือเทียนค่ะ เดี๋ยวครูดาจุดไฟก่อนนะคะ ทีนี้ถ้ามีการทดลองในการใช้ไฟนักเรียนต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะคะ นี่ค่ะไฟติดแล้วคำถามของครูดาคือ นักเรียนมีวิธีการใดบ้างที่จะทำให้เทียนดับคะ อ๋อ นักเรียนจะใช้วิธีการเป่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูดาลองเป่าดูนะคะ ว่ามันดับหรือเปล่า ช่วยครูดานับนะคะ 1 2 3 ดับค่ะ เมื่อกี้นักเรียนให้ครูดาเป่า สามารถทำให้เทียนดับได้ แต่เมื่อกี้ครูดาเห็นคำตอบอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการพัด แต่ครูดาต้องมีอุปกรณ์ช่วยพัดนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าการพัดทำให้เทียนดับได้จริงหรือเปล่า นักเรียนช่วยครูดานับนะคะ 1 2 3 ดับเหมือนกันค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าการเป่ากับการพัดทำให้เทียนดับได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ การเป่าและการพัดเนี่ยทำให้เกิดลมนั่นเอง เพราะว่าเวลาที่ครูดาเป่าไปเนี่ยครูดาทำให้เกิดแรงที่มันทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่ เช่นเดียวกันกับเวลาที่เราพัด เราก็ทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่นะคะ แสดงว่าลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ค่ะ นักเรียนพูดตามครูดาอีกหนึ่งรอบนะคะ ลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ค่ะ แต่ครูดาก็ยังมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่า ในเมื่อการเป่ากับการพัด มันเป็นแรงที่ครูดาหรือมนุษย์เป็นคนกระทำขึ้น แล้วลมในธรรมชาติล่ะคะ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ลมในธรรมชาตินะคะ เกิดจากการที่อุณหภูมิของอากาศในแต่ละบริเวณเนี่ยไม่เท่ากัน พูดง่ายๆก็คือ ลมเกิดจากที่ที่มีอากาศร้อนกับที่ที่มีอากาศเย็น และก็เกิดการเคลื่อนที่จนทำให้เกิดลมค่ะ แต่ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดอากาศร้อนและอากาศเย็นนั่นคือ นี่เลยค่ะ เจ้าดวงอาทิตย์ของเรานี่เอง ทีนี้ครูดาก็เลยอยากรู้ว่าแล้วลมเนี่ยจะเคลื่อนที่จากไหนไปไหนกันคะ เดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันนะคะว่าลมเนี่ยจะเคลื่อนที่จากที่ที่มีอากาศร้อนไปที่ที่มีอากาศเย็น หรือที่ที่มีอากาศเย็นไปในที่ที่มีอากาศร้อนกันนะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี1ก็คือกล่องใส่น้ำที่อุณหภูมิห้องไว้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นน้ำเย็นครูดาใช้สีน้ำเงินแทนน้ำเย็นนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นสีแดงครูดาแทนด้วยน้ำที่มีอุณหภูมิร้อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูดาจะทำการทดลองอ้อแต่นักเรียนสงสัยไหมคะครูดาจะทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของอากาศว่าจะเคลื่อนที่จากไหนไปไหน แต่ทำไมครูดาใช้น้ำใช่ค่ะ เพราะน้ำกับอากาศมีคุณสมบัติคล้ายๆกันเมื่อมีได้รับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทดลองกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะครูดาให้น้ำสีฟ้าแทนบริเวณที่มีอากาศเย็นนะคะ และก็น้ำสีแดงแทนบริเวณที่มีอากาศร้อนนะคะ ตอนนี้ครูดาเทน้ำทั้งสองสีนะคะ ลงในกล่องน้ำเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนสังเกตการเคลื่อนที่ของน้ำทั้งสองสีนะคะ ตอนนี้น้ำสีฟ้าเรากำลังเคลื่อนที่ไปฝั่งที่มีอากาศร้อน ส่วนน้ำสีแดงของเรานะคะกำลังลอยตัวสูงขึ้นค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ เคลื่อนที่ไปแล้วนะคะ อากาศเย็นของเรานะคะ ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ คือหลักการเกิดลมในธรรมชาตินะคะ อากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้น ส่วนอากาศเย็นจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่นะคะ นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะนักเรียน จากการทดลองนักเรียนหาคำตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าลมจะเคลื่อนที่จากที่ที่มีอากาศร้อนไปหาที่ที่มีอากาศเย็นหรือจากที่ที่มีอากาศเย็นไปหาที่ที่มีอากาศร้อนคะ ใช่ค่ะนักเรียน ลมเนี่ยเกิดจากการที่อากาศเคลื่อนที่จากที่ที่มีอากาศเย็นนะคะ เคลื่อนที่ไปที่ที่มีอากาศร้อนค่ะ เพราะเนื่องจากว่าอากาศร้อนเนี่ยจะลอยตัวสูงขึ้นนะคะทำให้อากาศเย็นเนี่ยเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ทำให้เกิดลมค่ะ นี่เองนี่คะในเรื่องของการเกิดลมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การเกิดลมนักเรียนเข้าใจไหมคะ นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูดาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะทำให้นักเรียนนะคะทราบว่า ลมนะคะมันคือการเคลื่อนที่ของอากาศ และอากาศเคลื่อนที่แบบไหน เคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำหรือว่ามีอากาศเย็น ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง หรือว่ามีอากาศร้อนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะว่าลมคืออะไร ลมเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ในหัวข้อถัดมาเนาะหัวข้อที่2ของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของชนิดของลมนะคะ ลมที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ชนิด ก็คือลมบกแล้วก็ลมทะเลนะคะ แน่นอนค่ะ ลม2ชนิดนี้มันจะต้องมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าลม2ชนิดนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ลมชนิดแรกนะคะ คือลมทะเลค่ะ ลมทะเลนะคะ มันจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันนะคะ โดยที่ในเวลากลางวันเนี่ย พื้นดินใช่ไหมคะ มันจะดูดกลืนความร้อนนะคะ จากดวงอาทิตย์ เอาไว้นะคะ ได้เร็วกว่าบริเวณ พื้นน้ำนะคะ หรือว่าพื้นทะเล เมื่อพื้นดินนะคะ มันสามารถที่จะดูดกลืนความร้อนได้เร็ว มันก็เลยทำให้บริเวณพื้นดินเนี่ย มันมีอุณหภูมิที่สูง เมื่อพื้นดินมีอุณหภูมิสูง จะทำให้บริเวณพื้นดินตรงเนี้ย อากาศลอยตัวสูงขึ้น และบริเวณพื้นทะเลหรือพื้นน้ำมีอากาศที่เย็นกว่า ก็จะพัดเข้ามาแทนที่นะคะ อากาศบริเวณพื้นดิน ก็เลยทำให้เกิดลมทะเลนะคะ โดยลมทะเลจะพัดจากบริเวณที่มี อุณหภูมิ ต่ำ ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวัน เราเรียกว่าลมทะเลนะคะ ส่วนลมบกนะคะ จะตรงข้ามกับลมทะเลนะคะ โดยที่ลมบกจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืนนะคะ เวลากลางคืนเกิดตรงกันข้าม ก็คือพื้นดินเนี่ย คลายความร้อนนะคะได้เร็ว พื้นดินคลายความร้อนได้เร็ว หมายความว่าอุณหภูมิที่อยู่เหนือพื้นดินในเวลากลางคืนเนี่ย ก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นกว่า หรือมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ ก็จะพัดไปสู่บริเวณที่มีอุณหภูมิสูง ในที่นี้ในช่วงเวลากลางคืน บริเวณที่มีอุณหภูมิสูง ก็จะเป็นบริเวณที่มี ก็จะเป็นบริเวณของเหนือพื้นน้ำทะเลนะคะ ก็เลยทำให้เกิดอากาศที่อยู่บนพื้นดินพัดเข้าไปแทนที่อากาศที่อยู่บนน้ำทะเลทำให้เกิดลมบกนะคะ ซึ่งการเกิดลมบกตรงนี้จะทำให้เกิดลมที่พัดจากชายฝั่งออกสู่ทะเลนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูจูนนะคะ ตอนนี้คุณครูอยู่ริมชายหาด ไม่บอกก็รู้ใช่ไหมคะว่ามีลมแรงมาก ต่อให้เรามองไม่เห็นลมนะคะ เราก็สามารถสังเกตได้จากสิ่งของรอบตัวเลยว่าตอนนี้กำลังเกิดลมอยู่ แต่เอ๊ะ เด็กๆเคยสงสัยกันไหมคะทำไมริมชายหาดถึงมีลมแรงตลอดเลย และลมนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเด็กๆสงสัย คลิปนี้ของคุณครูมีคำตอบค่ะ ในบทเรียนที่ชื่อว่า ลมบก ลมทะเล เด็กๆทราบไหมคะว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยลมเนี่ยเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศ ซึ่งอากาศเคลื่อนที่ได้ถ้าอุณหภูมิสองพื้นที่ต่างกัน โดยอากาศที่ร้อนกว่าจะเบากว่าทำให้ลอยตัวสูงขึ้น และส่วนอากาศที่เย็นกว่าจะหนักกว่าทำให้มีการเข้ามาแทนที่ คราวนี้เหตุผลที่บริเวณริมชายหาดมีลมแรงกว่าที่อื่นก็เพราะว่า อุณหภูมิของพื้นทรายและพื้นน้ำมีความแตกต่างกัน นั่นก็เพราะพระอาทิตย์ให้ความร้อนกับทุกสิ่งบนโลก แต่วัตถุแต่ละชนิดก็ดูดและคายความร้อนได้แตกต่างกัน โดยในช่วงเวลากลางวันนั้น พื้นทรายจะดูดความร้อนได้มากกว่า ทำให้อากาศเหนือพื้นทรายร้อนกว่าพื้นน้ำ อากาศร้อนนั้นจะลอยตัวสูงขึ้น ส่วนอากาศเย็นจะเข้ามาแทนที่นั่นเองล่ะค่ะ โดยเกิดเป็นลม โดยเราจะเรียกลมนี้ว่าลมทะเล เพราะมาจากอากาศเย็นเหนือพื้นทะเลนั่นเองล่ะค่ะ สลับกับช่วงเวลากลางคืน ไม่มีพระอาทิตย์ให้ความร้อนแล้ว วัตถุต่างๆก็จะเริ่มคายความร้อน พื้นทรายคายความร้อนได้ดีกว่า จะทำให้อากาศเหนือพื้นทรายเย็นกว่าพื้นน้ำ ในขณะเดียวกันอากาศของพื้นน้ำที่ร้อนกว่าจะลอยตัวสูงขึ้น อากาศพื้นทรายที่เย็นกว่าก็จะเคลื่อนที่เข้ามาแทนค่ะ ซึ่งจะเกิดเป็นลม โดยเราจะเรียกลมนี้ว่าลมบก เพราะเป็นลมที่มาจากบนบกนั่นเองล่ะค่ะ ถ้าช่วงไหนอุณหภูมิเหนือพื้นดินและพื้นน้ำต่างกันไม่มาก อากาศก็จะมีการเคลื่อนที่น้อย ลมก็จะเบา แต่ถ้าช่วงไหนมีการเคลื่อนที่มาก ลมก็จะแรง โดยลมบกและลมทะเลทำให้เราเห็นภาพการเคลื่อนที่ของอากาศได้ชัดเจนขึ้น โดยการเคลื่อนที่แบบนี้หากเกิดในพื้นที่ใหญ่ๆ บางครั้งอาจจะเกิดเป็นมรสุมหรือพายุได้เลยนะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนต่อในภาคบ่ายสำหรับในเรื่องลมมรสุม แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ ก่อนจากกันไปคุณครูมีเพลงให้เด็กๆไปทบทวนเนื้อหานะคะ เด็กๆร้องตามคุณครูนะคะ ลมบก ลมทะเลอากาศถ่ายเทผัดกันผัดกัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ลมทะเลนั้นพัดกลางวัน ส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืน ลมเกิดจากความร้อนเย็น เป็นเวรกันทั้งวันทั้งคืน ลมพาน้ำมาเป็นคลื่น ลมพาน้ำมาเป็นคลื่น หัวใจระลื่นอยากอยู่ทะเล
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกดปักตะไคร้ เอ้ย Subscribe ให้ครูจูนด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมทำงานส่งด้วยล่ะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
สำหรับประโยชน์ของลมนะคะ คุณครูนำตัวอย่างมาให้นักเรียนนะคะ ได้ศึกษาทั้งหมด 3 ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือเป็นตัวอย่างของการที่ชาวประมงนะคะ ออกเรือหาปลา ก็จะใช้ประโยชน์ของลม ในการออกไปหาปลานะคะ ถ้าชาวยกตัวอย่างก็คือถ้าชาวประมงเนี่ยออกหาปลานะคะ ก็จะอาศัยลมบกนะคะ อาศัยลมบก เนื่องจากว่าลมบกเนี่ยมันเป็นลมที่พัดจากชายฝั่งออกสู่ทะเลนะคะ แต่เมื่อตกเย็นนะคะ ชาวประมงก็จะกลับเข้าสู่ฝั่ง ชาวประมงก็จะอาศัยลมทะเลนะคะ ที่พัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่งนะคะ ใช้ประโยชน์เรื่องนี้นะคะ อันถัดมานะคะ จะเป็นเรื่องของกังหันลมนะคะ ผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยของเรานะคะ มีการใช้กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า มีทุ่งกังหันลมนะคะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่นั่นเนี่ยถ้านักเรียนเคยไปเที่ยวนะคะ มองไปทางไหนก็จะมีแต่กังหันลมเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ประโยชน์จากลมนะคะ ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะคะ เป็นกิจกรรมการเล่นว่าวนะคะ ของเด็กๆนะคะ ที่จะใช้ ลมนะคะในการ เล่นว่าวนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะที่อีกอันนึงที่คล้ายๆกันนะคะ เป็นการละเล่นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกีฬา นักเรียนทราบไหมคะว่ามันคือกีฬาอะไร อยู่ในทะเล ก็ต้องเป็นกีฬาเรือใบนั่นเองค่ะ สำหรับหัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของโทษของลมนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงประโยชน์เนาะ ก็ไม่ใช่ว่าลมเนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างเดียวโทษก็มีนะคะ โดยโทษของลมนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบในเรื่องของการเกิดพายุนะคะ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะคะ มันมีพายุเข้าเนาะ เวลาที่มีพายุเข้าเนี่ยก็จะมีทั้งลมแล้วก็มีทั้งฝน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีลมนะคะ หนูก็จะสังเกตเห็นเลยว่าต้นไม้เอ่ย อะไรล่ะ สิ่งของต่างๆ มันก็จะมีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนที่นะคะ จนทำให้เกิดความเสียหายนะคะ ต่อสิ่งของเหล่านั้น หรือว่าต่อมนุษย์เรานั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ เรื่องลมที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอให้หนูไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ตั้งใจถ้าดูหนึ่งรอบไม่เข้าใจนะคะ ก็ดูซ้ำหลายๆรอบนะคะ แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ